สวัสดี FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะ ก็เสียงลมเนาะ แล้วก็เสียงฟ้าร้องครึมครึมมานะพี่น้อง ก็รอลุ้นนะ ว่าวันนี้นะฝนจะตกถึงบ้านเราไหม ดูลมดูต้นไม้พี่น้อง ฟ้ามันร้องอยู่ทางด้านโน้นนะคะ ฟังเสียงลม ลมจังนะพี่น้อง ก็พ่อมาต่อยลุงนี้ไอเดียแล้วก็ลุงเตื่อยเนาะ ก็ไปทำงานนะคะ ที่บ้านหนองคองเนาะ ส่วนเราก็อยู่บ้านกับน้องมาต่อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรทำพี่น้อง เสียงฟ้าร้องฟ้าครึ้มพรึมพรึมนะ ก็เก็บนู่นนี่นั่นนะคะ เข้าร่ม เดี๋ยวฝนตกใส่เนาะ เราก็อยากให้มันตกนะพี่น้องนะ ให้มันถูกมันสำปะหลังของเราเนาะ เสียงฟ้าร้องนะคะ ก็เริ่มแจ้งออกไปสว่างออกไป สรุปแล้ว ก็ไม่ตกนะพี่น้อง จังหวัดไหนภาคไหนฝนตกบ้างคะ บอกให้มาตกกกตูมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ตกมุกดาหารด้วย ฟ้าเสียงฟ้าร้อง เจ้าหมาก็ไม่ได้ไปไหนนะ เราอยู่บ้านมันก็เฝ้าบ้านกับเรานะ นี่สีดำสี่ตัวพี่น้อง เจ้าขาวก็มา นาคก็มา ก็ออกมาเลาะๆ แหละๆ หน้าบ้านเนาะ โอ้ย ดังไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ย ดังไปโน้นแล้วนะคะ อีกฟากฝั่งภูเขาแล้ว ถ้าฝนตกเราจะอัปเดตให้ FC ได้ชมกันนะคะ ไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สั้นๆ สวัสดีค่ะ